เมื่อสองกระบะคู่แฝดต้องเผชิญหน้ากัน Mazda BT-50 กับ Isuzu D-Max คุณจะเลือกคันไหน คู่เหมือนที่แตกต่างระหว่าง Isuzu D-Max กับ Mazda BT-50 โฉมใหม่ แม้จะมาจากคนละค่ายแต่ทั้งคู่นั้นใช้พื้นฐานโครงสร้างและขุมพลังเดียวกัน รถกระบะทั้งสองคันจะเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว เราจะเลือกคันไหนดี อย่างที่ทราบกันดีว่า Isuzu D-Max เป็นรถกระบะยอดนิยมสำหรับชาวไทย และเป็นมานานมากด้วยความประหยัดทนถึกสมบุกสมบัน เหมาะแก่การใช้งานหลากหลายรูปแบบ จะขนของก็ได้ใช้งานก็ดี หรือจะเอาไปต่อยอดแต่งซิ่งเสริมกำลัง D-Max ก็ยังได้รับความนิยม แต่ถ้าหาก Mazda BT-50 ที่มีพื้นฐานเดียวกัน แต่บุคลิกไม่เหมือนกัน ท่านผู้ชมจะเลือกคันไหนดีครับ โดยจุดเด่นของ Mazda BT-50 นั้น จะมาพร้อมกับแนวคิดรถปิกอัพสไตล์เก๋ง ผ่านภาษาการออกแบบโคโดดีไซน์ อันโด่งดังของ Mazda ที่เน้นแสดงไดนามิกด้วยมิติพื้นผิวและแสงเงาที่ตกกระทบ แม้จะทำได้ไม่มากเท่ารุ่นอื่นๆในค่าย แต่เอกลักษณ์ของ Mazda นั้นก็ยังสะท้อนออกมาผ่านด้านหน้าของตัวรถ บ่งบอกความเป็นครอบครัวเดียวกันได้ทั้งค่ายไฟหน้ารูปทรงเรียวแคบสไตล์ Mazda ส่องสว่างด้วยหลอด แอล อี ดี วงแหวน รับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ทรงจมูกหมูที่เป็น signature ซึ่งผมคงต้องบอกเลยครับว่า Mazda BT-50 เป็นกระบะทางเลือกอีกหนึ่งคัน ถ้าหากใครที่ชอบดีไซน์สไตล์เก๋ง แต่ยังคงความบึกบึนแบบรถกระบะ ซึ่ง BT-50 พยายามจะเป็นตรงกลางเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับตัวเองถ้าหากจะพูดถึงห้องโดยสารแล้ว Mazda BT-50 นั้นค่อนข้างตั้งใจออกแบบและตกแต่งให้มีบรรยากาศที่พรีเมียม อบอุ่น ผ่อนคลายกว่าคู่แฝด แม้การจัดวางอุปกรณ์โดยรวมแทบไม่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกับขุมพลังของ Mazda BT-50 นั้นยังคงเลือกหยิบยกเครื่องยนต์ดีเซล common rail ทั้งสองแบบมาจาก Isuzu D-Max ได้แก่ เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบ และเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติแบบ หก สปีด พร้อมกับรุ่นย่อยขับเคลื่อน สี่ ล้อ สำหรับในส่วนของราคานั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมมีความเห็นว่า Mazda BT-50 ค่อนข้างชัดเจนว่ามองกลุ่มลูกค้าไว้ต่างจาก Isuzu เพราะ Mazda เองนั้นได้เน้นไลฟ์สไตล์ความพรีเมียมแบบรถยนต์นั่ง แต่อเนกประสงค์พร้อมสำหรับการโดยสาร และทำกิจกรรมในวันหยุดพักผ่อน ดังนั้น Mazda BT-50 อาจจะตั้งราคาสูงไว้กว่า Isuzu D-Max อยู่เล็กน้อย เพื่อแลกกับไลฟ์สไตล์ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก และระบบความปลอดภัยก็เป็นได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ จะเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ชอบรถของเราด้วยนะครับ หากใครต้องการซื้อขายรถยนต์ ขอเชิญชวนและแนะนำนะครับ เว็บ chobrod ดอท คอม ของเรา มีรถให้เลือกเยอะใช้งานง่าย สวัสดีครับ